ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หลักธรรมในวันนี้เสนอคำว่าความตาย เมื่อเกิดมาก็มีคำว่าตัวฉัน เพียงไม่นานฉันก็ตายไม่คงที่ ทั้งเจ้านายหรือลูกน้องก็ไม่มี ชั่วกับดีมีให้ได้ไปเท่ากัน ชีวิตนี้เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปเป็นธรรมดา ไม่มีใครที่จะสามารถล่วงรู้ได้เลยว่าชีวิตเราจะเหลือเวลาอีกเท่าไหร่ ลมหายใจสุดท้ายจะมาถึงเราเมื่อไหร่ เพราะฉะนั้นแล้ว จงอย่าประมาทกับทุกๆลมหายใจเข้าออกเป็นอันขาด เพราะถ้าเราไม่หายใจเพียงครั้งเดียว หายใจเข้าและไม่หายใจออก เราก็ตาย หรือเราหายใจออกไม่หายใจเข้าเราก็ตาย ถ้าหากเรายังชะล่าใจคิดแบบว่าเรายังเด็กยังเยาว์อยู่ชีวิตเรายัง มีเยอะ เรื่องทำบุญทำความดีนั้นเอาไว้ทีหลัง ให้มีพร้อมทุกๆสิ่งทุกๆอย่างก่อนแล้วค่อยทำมันก็ยังไม่สาย ก็แล้วจะรออะไรกันล่ะ ทำไมต้องรอให้พร้อมก่อนถึงค่อยสร้างบุญสร้างความดีล่ะ ตอนนี้เรายังมีแรงมีกำลังอยู่ต้องรีบทำตอนนี้สร้างบุญสร้างความดีก่อนตอนนี้จะดีกว่าไหม ไม่ต้องทำเยอะหรอก ไม่ต้องทำเหมือนใคร ทำแค่เราพอทำไหวทำได้แค่นั้นก็เพียงพอแล้วสำหรับบุญสำหรับความดีที่เราจะทำขึ้นมานั้น เพราะหลังจากช่วงเวลานี้ผ่านไปแล้วความตายจะตามมาถึงเราอีกเมื่อไหร่ก็ไม่มีใครรู้ได้เลย เราก็จะหมดโอกาสที่จะสร้างบุญสร้างความดีแล้วนะ ซึ่งบุญและความดีที่เรานั่นแหละจะเป็นปัจจัยที่นำพาชีวิตเราให้ก้าวเดินต่อไปข้างหน้าสู่อนาคตที่ดีกว่าได้ และก็ยังมีผลไปถึงชาติหน้าได้ด้วย หรือต่อให้เราเป็นเศรษฐีหรือเป็นเจ้านายเป็นผู้บริหารบริษัทใดๆก็ตามหรือเป็นลูกน้องเป็นขี้ข้าหรือเป็นยาจก มันก็จบในชาตินี้เหลือเพียงแค่เพียงซากศพ รอเวลาเน่าสลายไปแค่นั้นเอง ซึ่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านได้ทรงตรัสไว้อยู่เสมอๆว่า จงดำเนินชีวิตไปด้วยความไม่ประมาทเถิด แค่ไม่หายใจเพียงครั้งเดียวชีวิตและกายสังขารนี้ก็ไม่ใช่ของเราแล้ว เกิดแล้วตายเป็นไปตามธรรมชาติ โดยไม่อาจจะขัดขืนหรือฝืนได้ ไม่มีเหลือแม้ลูกน้องและเจ้านาย รวยหรือจนก็ต้องตายเช่นเดียวกัน ไม่เหลือคำว่าเศรษฐีหรือยาจก มีแต่ซากศพดูดูไปไร้แก่นสาร ความเน่าเหม็นจะมาเยือนในไม่นาน การเดินทางของชีวิตสิ้นสุดลง คงต้องไปเวียนว่ายต่อในวัฏฏะ การหลงผิดทำให้จิตนี้ลุ่มหลง ยังไม่แจ้งในความคิดจิตจำนง ยังคงยึดไม่ตรึกตรองมองผิดไป เกิดแล้วตายไปไม่กลับแต่ไม่ดับสูญ มีบาปบุญเป็นปัจจัยหนุนส่งได้ เพราะฉะนั้นปัจจุบันนี้จงใส่ใจ ทำอะไรอย่าไปยึดจะมืดมัว ที่น่ากลัวคือจิตตนทนไม่ได้ จิตที่ดีนี้เปลี่ยนไปในทางชั่ว ไปก่อกรรมทำความผิดเอาใส่ตัว ไม่กลัวบาปไม่กลัวกรรมและยำจริง ทุกสิ่งอย่างคืนสู่ดินต้องสิ้นซาก หากตอนนี้มีโอกาสอย่าละทิ้ง สายน้ำย่อมไม่ไหลกลับเป็นเรื่องจริง สรรพสิ่งอนิจจังยังไม่แน่นอน รีบมุ่งมั่นกันตอนนี้ยังมีชีวิต อย่าได้คิดเดินทางลัดหัดมองย้อน อย่าคาดหวังชีวิตนั้นดังละคร หยุดก่อนตายได้ขึ้นฝั่ง ดังนี้แหละ ขอความสุขความเจริญจงมีแด่ทุกๆท่านเทอญเจริญพร